สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อฌกสอสม แจ้งจำนวนสมาชิก จำนวนผู้เสียชีวิต จำนวนเงินที่จะหักจากสมาชิก และจำนวนเงินที่จะจ่ายแก่ทายาทสมาชิกฌกสอสม ผู้เสียชีวิต และแจ้งวันจ่ายเงินแก่ทายาทในรอบเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอมาแจ้งข่าวแก่ทุกๆท่านนะคะ สำหรับทายาทนะคะ ก็จะได้รู้ว่าทางสมาคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทในวันไหน ติดตามป้าปอมาเลยค่ะ สำหรับรอบจ่ายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นการแจ้งสมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดือนเมษายนนี้มีจำนวนสมาชิกส่งหักเงินสงเคราะห์ทั้งหมด แปดแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะจ่ายแก่ทายาทก็ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ เดือนนี้มีสมาชิกที่เสียชีวิต ห้าร้อยสี่สิบแปด คน ดังนั้นก็จะหักจากสมาชิกทุกท่านคนละ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ สำหรับวิธีการจ่ายเงินนะคะ ก็จะจ่ายโดยการโอนเงินเข้าบัญชีทายาทตามที่สมาชิกระบุไว้ จ่ายครั้งที่หนึ่งตามยอดที่หักเงินสงเคราะห์ได้ โดยสมาคมจะทำการหักเงินสมาชิกในวันที่เงินค่าป่วยการเข้านะคะ ก็คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วก็จะโอนเข้าบัญชีทายาทผู้เสียชีวิตที่ส่งเอกสารครบแล้วนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหลายเดือนที่ผ่านมาก็จ่ายก่อนที่จะถึงวันกำหนดอีกนะคะ อย่างเช่นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทางสมาคมแจ้งว่าจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แต่จริงๆแล้วก็จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยค่ะ อันนี้ก็ต้องยกความดีให้แก่เจ้าหน้าที่เลยนะคะ เลิศมากค่ะ รอบนี้ก็รอลุ้นกันนะคะ ยังไงก็ไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ สำหรับวันนี้ก็แจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ